วันนี้แอบมองโครงการข้างเคียง เดอะพีค และ ซูมกล้องไปที่บริเวณที่เราจะทำวิวปาร์ควัลเล่คือที่เป็นรีสอร์ทข้างล่าง ในกลางขุนเขา ของแคมป์สน จะเจอวิวของกังหันลม การไฟฟ้าฝ่ายผลิต และ ไอแลนด์เขาค้อ เขาค้อไอแลนด์เป็น โครงการธุรกิจ ของนักธุรกิจ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตลอดจด โครงการบิส และไล่ บี เอ็ม มีเนื้อที่รวมบริเวณนี้ หลายพันไร่ โครงการเกิดครับ แผนธุรกิจที่น่าสนใจวันนี้ Dr.Samai จัดมาแล้วฮะ พร้อมลุยครับ วิวปาร์ควัลเล่ เขาค้อ ตำบลแคมสน ตำบลแคมสน อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจ